สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขเลนพฤกษ์นะครับ และนี่คือ ICT Genius9 นายอัจฉริยะนะครับ จันทร์ถึงศุกร์คลุกวงข่าว Modern 9 TV คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราสิครับ พิมพ์ #สี่เหลี่ยม ICT Genius9 พร้อมข้อความที่อยากขึ้นใต้จอตอนนี้จาก Twitter ของคุณนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการ IT กันเลย คุณผู้ชมรู้จักเกม Jetpack Joyride ไหมครับ นี่เกมนี้เลยครับ อยู่บนสมาร์ทโฟนก็โอเคนะฮะ ผมเองก็ชอบเล่นสนุกดี ตัวเอกนี่จะใส่อุปกรณ์ Jetpack บินไปว่อนเลยนะครับ อยู่ในห้องทดลองเก็บเหรียญบ้างทำลายศัตรูไปบ้าง มนุษย์เรานี่แสดงออกว่าอยากบินโดยไม่ง้อเครื่องบินเนี่ยในหนังฮอลลีวูดหลายเรื่องนะครับ จะใกล้ความจริงที่สุดก็ต้องปี 1993 ไมเคิลแจ็กสันแสดงคอนเสิร์ต Dangerous World Tour เพลงสุดท้าย Man in the Mirror บินออกจากสนามกีฬาไปเลยครับ แต่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับ เพราะว่ายุคนั้นอุปกรณ์ยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ใกล้ความจริงที่สุดก็ต้องวันนี้เลยครับ นายมาตินเกลนนะครับ เจ้าของ Martin Aircraft ในนิวซีแลนด์ก็รวบรวมสมัครพรรคพวกวิศวกรนะครับ สร้างอุปกรณ์ Jetpack ออกมา ซึ่งจะมีความทันสมัยที่สุด ปลอดภัยที่สุด แล้วก็ตั้งใจขายจริงด้วยนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ทดสอบแล้วนะครับ ด้วยการใช้วิทยุบังคับก่อนจะเอาคนจริง ๆ ขึ้นไป นายมาตินขึ้นไปอยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 5,000 ฟีต โอ้โห สูงมากนะครับ พอๆกับเฮลิคอปเตอร์เลยทีเดียว และความเร็วที่ jetpack ตัวนี้ทำได้คือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ถังน้ำมันเล็กนิดนึง 19 ลิตรครับ ฉะนั้นก็วิ่งไปได้ 30 นาที คือประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ ตัวเครื่องมี 4 ส่วนก็คือมีตัวไอพ่น มีตัวเบาะรองนั่ง มีร่มชูชีพครับ เอาไว้สำรองเผื่อลงไม่ได้แบบที่เห็นในภาพครับ จะได้ลงด้วยร่มแทนปลอดภัยดีนะครับ แล้วก็มีระบบสำรองไฟฟ้านะครับอยู่ด้านใต้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ตั้งใจจะขายราคา 100,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3 ล้านกว่าบาท โอ้ ผมว่าดูเขาเล่นน่าจะสนุกกว่าซื้อเองนะฮะ ช่วง Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน
นี่คือแอปพลิเคชันฝีมือคนไทย ด้วยหน้าตาการใช้งานที่ดูง่าย อ่านง่าย ไม่รก แค่เลือกรูปภาพที่มีอักษรภาษาอังกฤษภายในเครื่อง หรือจะถ่ายภาพจากกล้องของแอปพลิเคชันนี้เลยก็ได้ เมื่อเลือกรูปภาพที่มีอักษรภาษาอังกฤษได้แล้ว แอปพลิเคชันก็จะทำการสแกนคำต่างๆ ในรูปภาพ จากนั้นเราก็สไลด์หน้าจอเพื่อดูหน้าถัดไปที่อยู่ทางขวา เราก็จะเห็นคำภาษาอังกฤษทั้งหมดที่แอปพลิเคชันตรวจเจอ จากนั้นเราก็เลือกกดดูคำที่ต้องการแปลได้เลย ความสามารถพิเศษของ iDictionary อีกอย่างนั้นก็คือ สามารถแปลคำศัพท์เฉพาะทางวิทยาศาสตร์ได้ นอกจากนั้นยังแสดงคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันได้อีกด้วย หวังว่าแอปพลิเคชัน iDictionary นี้จะถูกใจคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการแปลภาษาอังกฤษอยู่บ่อยๆนะครับ ฟรีเฉพาะ Windows Phone 8
IT News โดย CAT Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน
เมื่อเร็วๆนี้ นครนายกได้จัดสัมมนาเตรียมความพร้อมให้กับเจ้าหน้าที่ของจังหวัดในการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้อย่างบูรณาการและทั่วถึง ให้สมกับเป็นจังหวัดอัจฉริยะต้นแบบหรือ Smart Province ของโครงการ Smart Thailand โดยในงานนี้กสทหรือ CAT หน่วยงานหลักที่สนับสนุนการสร้างโครงข่ายและระบบ IT ได้นำแอปพลิเคชันไปแสดงถึงที่อาทิ Infrada ระบบแผนที่ออนไลน์ช่วยให้ค้นหาสถานที่ร้านค้าและโปรโมชั่นต่างๆได้อย่างง่ายและรวดเร็วแสดงผลการค้นหาได้ทั้งแบบ Map Mode หรือ List Mode ผ่านสมาร์ทโฟน iOS Android และบนเว็บไซต์ของจังหวัดนครนายก InfoPro School Management System โปรแกรมนี้จะช่วยให้โรงเรียนได้มีระบบคอมพิวเตอร์พร้อมข้อมูลส่วนกลางที่ถูกต้องช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานต่างๆของโรงเรียนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพบริการ Cat eSmart Farm ระบบตามสอบสินค้าเกษตรออนไลน์รูปแบบใหม่ค้นหาได้ตั้งแต่แหล่งที่มาของผลผลิตกระบวนการผลิตโรงคัดบรรจุรวมถึงการขนส่งช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรของไทยดังเช่นมะยงชิดผลไม้เด่นนครนายกใช้ระบบ Cat eSmart Farm ในการสร้างคุณค่าให้มีความแตกต่างด้านคุณภาพและความปลอดภัยสร้างศักยภาพการแข่งขันในตลาดการค้าโลก
ผมรู้นะครับว่าคุณยังไม่จุใจใช้ Facebook Twitter YouTube ICT Genius9 และเว็บไซต์ ictgenius9.com เจอกันได้นานขึ้นครับ สวัสดีครับ